คดีกู้ยืมเงินแบบไหนที่จะเป็นความผิดทางอาญาได้นะครับ มาฟังกันนะครับ เวลาผมลงนะครับคลิปว่าคดีแพ่งเกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับ จะไม่ติดคุกเนี่ยนะครับ ต้องเป็นการกู้ยืมเงินกันจริงๆนะครับ มีสัญญานะครับ แล้วก็นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ จริงๆแล้วเนี่ยการกู้ยืมเงินเนี่ยลูกหนี้เนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีคนที่จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมีทนายบางคนบอกว่ามันเอาผิดเป็นคดีอาญาได้นะครับ คืออันนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธครับ มันจะมีบางกรณีจริงๆครับ เช่น มาขอกู้ยืมเงินแล้วเสนอผลตอบแทนให้นะครับ บอกว่าจะเอาไปลงทุนนะครับ แล้วปรากฏว่าไม่ได้เอาเงินไปลงทุนจริงๆครับ เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเจ้าหนี้เขารู้ก่อนว่าคุณไม่ได้เอาไปลงทุนจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้กู้ยืมครับ อย่างนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นความผิดอาญาได้นะครับ หรือไปโกหกทางเจ้าหนี้นะครับ บอกวัตถุประสงค์เอาไว้นะครับ เช่นจะเอาไปรักษาพ่อแม่ลูกที่ป่วย ไปสืบทราบมาทีหลังเนี่ยนะครับ ไม่ได้เอาไปรักษาพยาบาลจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเจ้าหนี้เขาฟังว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนจริงตั้งแต่ต้นนะครับ เขาก็ไม่ให้กู้ อย่างนี้เนี่ยนะครับ สุ่มเสี่ยงเป็นคดีความผิดอาญาข้อหาฉ้อโกงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังในจุดนี้นะครับ